ปลากับกุ้งล้วน
ไหน
ๆนี่ไง อันนี้ถือว่าเยอะมาก
โอ้โหเยอะตั้งแต่หามาเนี่ยอันนี้เยอะสุดแล้ว
อันนี้เยอะสุดละ
มะตอยน้ำลูก
ตอยดูปลาปลาตาตอยดูปลา ตอยจัวไหม จับจับเลยจับเลยไม่ต้องกลัว ปลา
ถ่ายเอาหน้า
นี่ไงจับจับเอานี่ไงจับจับ จับจับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัว ปลาใช่ปลาไหม ปลากับกุ้งกุ้ง กุ้ง
วันนี้ตอยจะมา
ปลาปลา นู่นดูดูแม่
มะตอยจะมาย่ำใส่กุ้งครับ
ดูแม่ดูแม่ดูแม่ดูดูสวัสดีครับสวัสดีครับผมมาเตย
สวัสดีครับมาตอย
ติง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 
วันนี้มะตอยตื่นเช้านะคะ
มามานี่ไงมาเดินตามมาป้ามา มา
มะตอยจะมาย่ำใส่กุ้งครับ มาย่ำใส่ย่ำใส่ <laughs>
ดูอันแรกให้มีกำลังใจก่อนไหม เอาจับจอป๊าป๊าอยู่นี่ อยู่นี่นะ
เราจะมาดูอันแรกกันนะคะ
อันแรกให้
อันแรกแหกอันอื่นก็ต้องแหกแล้ว อุ๊อุ๊ ได้หรือไม่ได้หรือไม่
โอ้โหได้เยอะอยู่
อืม ไหนครับไหนครับ
กุ้งก็กุ้งก็มี
อันนี้ปลาร้าเนาะ
ทำไม จะไม่ทำปลาร้า
อันนี้ที่เราเอาใส่ปลาร้า
เอออันนี้ปลาร้านี่หว่า
อ๋อพี่เอาเข้ามา
ปลาร้าปลาร้า
เข้าไปข้างในลูก
มามาดู
เออเข้าไป ไม่ให้จับด้วยเด้อไหนมา
ไม่
เอารอยรถใครเข้ามา
นั่นแหละแม่ จับใส่ได้ไหมตอนเย็นเมา
มาตัวเห็นปลาไหมลูกปลา
เอาตอนตอนอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับ
อันนี้เหลืออยู่
เขาบอกว่า เขาบอกว่าให้ใส่ยิ่งหมานเลย
ฮะ
อาหารเดิมเนี่ย เราใส่ไว้ดีกว่าตอนเย็นมาอีก
เอาใส่ไว้ ถอดแล้วก็ไปใส่ไว้
เอ๊ะมีไปคัดเหมือนเดิมคัดออก
เมื่อวานนี้แบ่งพี่แบ่งน้องก็เหลือไม่เท่าไหร่
นี่ไง ปลา อันนี้เหยื่อปลาร้า
เหยื่อปลาร้าได้จุ้งด้วย
อันนี้เขาเรียกอะไร แม่บ้านแม่เนี่ย เนี่ย
ปลาคาบข้อง
ปลาคาบของเหมือนกันเลย ปลาคาบข้อง
ต้องพูดเป็นภาษาเลย
ปลาคาบข้อง
ปลาคาบของ <laughs> ไหนมะตอยเห็นปลาคาบของ ปลา มะตอยพูดปลาสิครับ ปลา ปลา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  ป้า ป้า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  อันนี้อันที่สองนะคะ ที่เรา อันนี้เราไม่ใส่ปลาร้ามั้ง ไม่ใส่ปลาร้า
มันเหม็นปลาร้าไหม
แต่กุ้งเยอะอะ กุ้งเยอะ
ปลาไทยเลย
วันนี้ได้กุ้งเยอะกว่าเมื่อวาน
ปลาไทยเลยบ่มักปลาร้า
นี่ไง เยอะอยู่นะ
โอ้กุ้งเยอะดี
ดูดิ เนี่ยกุ้งก็เยอะ
เนี่ย
เอาตอยเปิดให้ป๊าเร็ว ว้าว เดี๋ยวไปลองทำประจอมก่อนเมื่อคืนดูทั้งคืนเลย
ใครใครเอาน้ำเข้าแช่ข้าวไว้โก้สิ
พี่โก้
ครับ ไปรีนออกกลัวแม่ ลินทิ้งไว้
ก็ไม่เท
แม่ก็เลยเออสงสัยโก้จะทำปลาจ่อมเนี่ยเห็นน้ำข้าวแช่
อืมเปื้อนยายเปื้อนอาเช็ดไหม
ใช่ไหม
เอายังอ่ะเทโจเอานี่
อ่ะอ่ะ
โจ โอ้โห ถ้าทำประจอมนี้เท่าอันที่สาม ไม่มีปลาร้า
ล้น
ล้น กุ้งก็เยอะปลาก็เยอะ
ไหนมันตอยบอกไหน
ตอยดูเหรอ อือหือมหาศาลเลยนี่ ล่มอาจจะหักก็ได้
อืม
ถ้าหลุดปุ๊บนี่พูดเสียดายอันนี้อันนี้ไม่ใช่อาหารนะอาหารเราออกแล้วนะ
อืม
อันนี้คือ ปลากับกุ้งล้วน
ไหน
ๆนี่ไง อันนี้เยอะมาก
โอ้โหเยอะตั้งแต่หามาเนี่ยอันนี้เยอะสุดละ
อันนี้เยอะสุดละ
มะตอยน้ำลูก
ตอยดูปลาปลานะตาตอยดูปลา ตอยจัวไหม จับจับเลยจับเลยไม่ต้องกลัว ปลา
ก็ดูวิวเนาะ
นี่ไงจับจับเอานี่ไงจับจับ จับจับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัว ปลาใช่ปลาไหม ปลากับกุ้งกุ้ง กุ้ง จับช่วยเหรอช่วยเหรอปลาเหรอ จับจับจับเอาตัวไอ้เล่นปังไปเล่นปังอ่ะจับเลยไม่ต้องกลัว
อืม
ไม่ต้องกลัวดิกลัวทำไม
ไหนปังหอยพูดสิลูกหอย อันหนึ่งชอ
ป้าพาพายเรือหาปลา
จุ้ง
ครั้งหน้าเดี๋ยวไปหาพายเรือ
จุ้ ม
ซื้อชูชีพให้แต่เพิ่งแป๊บนึงแป๊บนึง ชูชีพต้องอันใหญ่อะตอย <laughs> จม
มันใหญ่มันก็ดึงขึ้นคอ
เกือบครึ่งแล้ว
ปลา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  เห็นปลาไหมลูก ครับอู้ลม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  เปื้อนเช็ดยายเช็ดยาย เช็ดยายสิไม่ทัน <laughs> ยาย จะไปป้าใหญ่ไหนปลา ไหนปลาสิ ปลา ค่ะ ต้องเอาธง ต้องมาหลังต้องหาธงมาปักไว้
อ๋อ ข้อ โอ้นี้สุดยอดมาก
อันนี้ได้เยอะมากเลยนะคะ ได้เท่าอันที่เยอะๆเมื่อกี้ไหม
สูสี อาหารหมด ไม่หมด ไม่หมดเราก็จะใส่ไป โอ้โห
อืม ไม่เท่าอันนั้นอะ
ไม่ต้องเอานั้น อันนั้นโหดกว่า โอ้โหคนเริ่มหมดแรง
อืม
ปีนภูสูงเกิน อ่ะ ห้าสิบบาท
โอ้โห ครึ่งถังแล้วนะ เรามาเสียตรงที่มันรกๆอ่ะเนาะ
อืม เด้งออก
อันนี้อันสุดท้ายแล้วนะคะ
ถุงนึงเลย
ของ
ดูจาก สภาพแล้ว น่าจะโอเคอ่ะ มีห้าสิบบาท
อืมเนี่ย น้ำใสเห็นตัวปลา โอ
วันนี้เยอะที่สุดในประวัติการ
้ อันนี้น่าจะร้อยหนึ่งอ่ะ
แบบอาหารจนหมดอ่ะ
เออ
เหยื่อจนหมดอ่ะ
ขนาดอยู่ข้างๆมุ้งก็ยังมาตอมอ่ะ
ตัวเล็กเข้าไปในถุงเหยื่อที่ดูเอา อันนี้โหดมากครับ ไม่คิดจะเชื่อไม่ ไม่เชื่อเลยว่า
มีกุ้งไหมปอ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันขาดเดี๋ยวมันขาดเดี๋ยวมันขาด
จับจุกไว้นะ จับจุกไว้นะ
อ่ะขึ้นไป อ่ะดูให้ดูให้ดูครับ
โหวันนี้ได้เยอะสุดเลยอะ ตั้งแต่หามาเลยนะคะ
ดูดูดูใกล้ โอ้โห
โห
มาทั้งยวง เยอะจริงๆ
อืม
ตามจริงถ้าเอาอันนี้อันเดียวเนี่ย พอกินแล้วอืมกลับบ้านเลย
กลับบ้านเลย
เดี๋ยวลองทำส้มปลาจ่อมดู
ถ้าใครสงสัยว่าปลาพวกนี้เอาไปทำเมนูอะไรได้ก็คอมเมนต์มาถามได้เลยนะคะ
เอาไปแจก <laughs> แกก็จะอะไรนะหมกหม้อแล้ว
หมกหม้อแดดเดียวชุบแป้งทอด
แต่เดียวเขาไม่ค่อยทำนะ ส่วนมากเขาก็มีแต่หมก
ถ้าตัวแกพวกกระดี่อะเขาจะแดดเดียวไว้ มันก็ทำปลาร้ากระดี่
โอ้วันนี้วันนี้ก็เกือบเท่าเมื่อวาน
เนอะเข้าเมื่อวานแล้วเนี่ย
เท่าเมื่อวานแล้วแต่มีมีหอยข้างล่างไง
อืม
ปิดกันเดี๋ยวมันกระเด็นเดี๋ยวไปเทใส่เดี๋ยวไปดูอยู่
อยู่บ้านอีกทีนึงเนาะ
อยู่บ้านอีกทีนึง
ค่ะอันนี้เป็นการซ้ำรอยเดิมนะคะของ
แจ๋ว สุดยอด
ของครั้งที่แล้วของ
ไปเดี๋ยวไปดูที่บ้าน
อีพีที่แล้ว ใช่
อ้าวครับถึงบ้านแล้วมาดู อันนี้โอ้เกือบเต็มแม่ดูอันสุดท้าย อันนี้เขาเรียกอะไรปลาซิวอ้าวดูครับ จวก ผลงานอันนี้ เหยื่อครึ่งนึงใส่ปลาร้าด้วย ดูกุ้ง กุ้งตัวใหญ่จริง ต่อ อี พี หน้าครับ ต้องเปลี่ยนไม้แล้วแหละ ตอนนี้น่าจะได้ประมาณ ห้ากิโล ประมาณห้ากิโลนะครับเนี่ย ห้ากิโลเขาขายโลเท่าไหร่โลละห้าสิบบาท
โอ้จานน้อยๆ
ถึงไหมห้าสิบบาทไม่แต่แบ่งจานอ่ะ ถ้าแบ่งจานเท่านี้ประมาณสัก อันนี้คือยี่สิบบาท ยี่สิบบาทมั้งเท่านี้
อืม โอ้ตายแล้วบังกล้อง